สวัสดีครับ ผมนายธีรพล ดวงศรี เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยียานมงคลล้านนาท่าพยอมจังหวัดเชียงใหม่ คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ วันนี้ผมจะมานำเสนอ ในวิชา ไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ เป็นเครื่องนับก้าวนะครับ เครื่องนับก้าวนี้นะครับ เมื่อเราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ จะมีเสียงเตือนนะครับ เพื่อให้เราเข้าไปตั้งค่าจำนวนก้าวนะครับ เราต้องเข้าไปที่โหมดก้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวเข้าไปตั้งที่นะครับ ค่านะครับ ตอนนี้ตั้งไว้ที่109นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเพิ่มก้าวนะครับ ตัวนี้จะเป็นเคลียร์ครับ ตอนนี้เราจะตั้งไว้ที่109นะครับ แล้วเราก็ออกจากโหมดตั้งค่าก้าวนะครับ ตัวนี้ อยู่ในโหมดวิ่งแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่09นะครับ แต่เราต้องไปตั้งนาฬิกาก่อนนะครับ ออกจากโหมดวิ่งก่อนนะครับ ตอนนี้เวลา 10 นาฬิกานะครับ ครับ เพื่อเราจะได้ดูเวลาในตอนวิ่งได้นะครับ แล้วก็เราก็กลับเข้าไปสู่โหมดก้าวนะครับ ครับ เราทำการวิ่งกันได้เลยครับ เราวิ่งได้เลยครับ นะครับเมื่อเราวิ่งถึง109นะครับ จะมีเสียงเตือนนะครับ เราก็กลับ ถ้าเราจะวิ่งต่อเราก็ไปที่โหมดเซตนะครับ คือเพิ่ม จำนวนนะครับ ที่209อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการวิ่งนะครับ เราก็เคลียร์ค่านะครับ แต่ตอนนี้อยู่ที่200นะครับ ออกจากโหมดนะครับ ตอนนี้วิ่งมาได้119นะครับ ถ้าเราต้องการจะหยุดนะครับ เราก็ หลับได้นะครับ เพื่อเป็นการจำค่านะครับ ไม่ต้องจำเป็นต้องปิดเครื่องนะครับ เมื่อเราเรียกขึ้นมา ค่าก็จะจำอยู่ที่เดิมนะครับ ถ้าเราจะดูแลเราก็ออกจากโหมดนี้นะครับ ไปดูแล้วครับ ตอนนี้ 10:02 น.นะครับ ครับแล้วเราก็กลับไปสู่ โหมดวิ่งเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราหมดการจะวิ่งแล้วเราก็เคลียร์ค่าที่วิ่งได้นะครับ ครับ เมื่อวิ่งเสร็จแล้วนะครับ เราทำการปิดเครื่องนะครับ ครับแล้วจบการสาธิตแค่นี้ครับครับ
สวัสดีครับ มาดูในส่วนของ paper ของเครื่องนับก้าวนะครับ ผมนายธีรพล ดวงศรี เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ภาคพายัพ จังหวัดเชียงใหม่ คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ ดูบทคัดย่อนะครับ เครื่องนับก้าวนี้เป็นเครื่องที่ใช้ควบคุมและแสดงจำนวน ก้าวของการวิ่งในการออกกำลังกาย แสดงผลโดย 7 Segment 4 หลัก และแสดงเวลาสามารถเข้าโหมดนาฬิกาเพื่อเรียกดูเวลา และมีโหมดประหยัดพลังงานเมื่อเวลาหยุดวิ่ง เครื่องนับก้าวนี้เมื่อวิ่งได้ครบตามจำนวน จะมีเสียงเตือนเพื่อให้เคลียร์ค่าที่วิ่งแล้วหรือ เพิ่มจำนวนก้าว และวิ่งต่อไป เครื่องนับก้าวนี้เป็นเครื่องที่ใช้ แบบพกพา เมื่อเปิดสวิตช์จะมีเสียงเตือน เพื่อให้ทำการตั้งค่าของก้าว ที่ต้องการวิ่ง โดยที่ตั้งค่าตั้งแต่109ขึ้นไป เมื่อตั้งค่าจำนวนก้าวแล้ว ให้ตั้งค่านาฬิกาตามเวลาปัจจุบัน เพื่อที่จะสามารถเรียกดูเวลาตอนวิ่งได้ ตามเวลาจริง เครื่องนับก้าวนี้ใช้ถ่านไฟฉาย ขนาด AAA 4 ก้อน เพื่อใช้เป็นแบตเตอรี่ จากผลการทดสอบ เครื่องนับก้าวนี้สามารถนำไปใช้งานได้จริง จากการทดลองตั้งแต่ 109 ถึง 509 และแสดงเวลาได้ถูกต้องและแม่นยำ และสามารถตั้งจำนวนก้าวได้ตั้งแต่ 109 ถึง 9,909 โดยมีค่าความผิดพลาดเพียงเล็กน้อย แต่ก็ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดี บทนำนะครับ การออกกำลังกาย เป็นกิจกรรมที่ ทำให้ร่างกายมีสุขภาพที่ดี การวิ่งก็เช่นกัน เป็นกิจกรรมที่คนทั่วไปสามารถทำได้ เมื่อเริ่มวิ่ง ใหม่ๆ เราก็ไม่ควรจะหักโหมมากเกินไป เพราะจะทำให้ร่างกายอ่อนล้า เราควรค่อยๆเพิ่มระยะทางในการวิ่ง เพื่อที่จะให้ร่างกายได้ปรับสภาพ ผมจึงได้จัดทำเครื่องนี้ เป็นเครื่องนับก้าวขึ้นมาเพื่อกำหนดระยะเวลา และจำนวนก้าวของการวิ่ง เพื่อที่จะได้ควบคุมการวิ่งของแต่ละสภาพบุคคล ให้เหมาะสมกับสภาพร่างกาย วัสดุและวิธีการนะครับ เครื่องนับก้าวควบคุมด้วยไมโครคอนโทรลเลอร์ โดยใช้ IC ATmega 8 มีพอร์ตการทำงานดังนี้ PB0 Common ของ 7 Segment หลัก 4 PB1 Common ของ 7 Segment หลัก 3 PB2 Common ของ 7 Segment หลัก 2 PB4 Common ของ 7 Segment หลัก 1 PB3 LED เตือนแบตเตอรี่ต่ำ PB6 และ PB7 คริสตัล 32.768 เมกะเฮิรตซ์ PC0 พอร์ต A PC1 พอร์ต B PC2 พอร์ต C PC3 พอร์ต D ของ IC CD 4543 PC4 ADC ตรวจสอบแบตเตอรี่ต่ำ PD0 ตั้งค่านาทีเคลียร์ PD1 โหมดนาฬิกา และตั้งค่าจำนวนก้าว PD2 Sleep Mode และ Wake Up PD3 ตั้งค่าชั่วโมง และเข้าโหมดตั้งค่าจำนวนก้าว PD4 Buzzer PD5 LED แสดงการเข้าโหมดเมื่อตั้งค่าจำนวนก้าว PD6 สวิตช์นับจำนวนก้าว PD7 ดอทแสดงวินาทีของนาฬิกา รูปที่ 1 นะครับ วงจรของเครื่องนับก้าวนะครับ จากรูปที่ 1 นะครับ วงจรเครื่องนับก้าวใช้ IC ATmega 8 ควบคุมการทำงาน โดยที่พอร์ต PB0 PB1 PB2 และ PB4 ควบคุม Common ของ 7 Segment 4 หลัก เบอร์ LTC 4727JR โดยมีพอร์ต PC0 PC1 PC2 และ PC3 ควบคุมขา ABCD ของ IC CD 4543 เพื่อที่จะควบคุมขา ABCD E F G ของหลัก 7 Segment โดยมีคริสตัล 32.768 เมกะเฮิรตซ์ซึ่งต่อที่ขา PB6 และ PB7 เพื่อเป็นสัญญาณนาฬิกา เมื่อกดสวิตช์ PD1 จะเข้าโหมดนาฬิกา และกดสวิตช์ PD3 ตั้งค่าชั่วโมง และกดสวิตช์ PD0 เพื่อตั้งค่านาที และกดสวิตช์ PD1 เพื่อออกจากโหมดนาฬิกา เมื่อออกจากโหมดนาฬิกาแล้วเครื่องจะอยู่ในโหมดวิ่งและสามารถเข้าโหมดตั้งค่าจำนวนก้าว เมื่อกดสวิตช์ PD3 และกดสวิตช์ PD1 ตั้งค่าก้าวของการวิ่ง เครื่องจะตั้งค่าเริ่มที่หลักร้อยขึ้นไป จะมี LED สีเขียวแสดงผลเมื่อเข้าสู่โหมดในการตั้งค่าจำนวนก้าว และสามารถเคลียร์ค่าเมื่อกดสวิตช์ PD0 เมื่อต้องการจะพักโดยไม่ต้องตั้งค่าใหม่ ให้กดสวิตช์ PD2 เพื่อเข้าโหมด Sleep และเมื่อต้องการจะวิ่งต่อให้กดสวิตช์ PD2 ตัวเดิมเพื่อที่จะ Wake Up ขึ้นมาอีกครั้ง และพอร์ต PD6 ใช้สวิตช์เพื่อนับในแต่ละก้าว เมื่อวิ่งครบตามจำนวนก้าวที่ตั้งไว้ จะมีเสียงเตือนเป็นจังหวะให้เราเคลียร์ค่าที่วิ่งได้ ถ้าต้องการจะวิ่งต่อให้เข้าโหมดตั้งค่าจำนวนก้าวเพื่อเพิ่มจำนวนก้าวที่ต้องการจะวิ่ง เมื่อแบตเตอรี่ต่ำจะมี LED สีแดงเตือน เครื่องนับก้าวนี้จะใช้ถ่านไฟฉายขนาด AA 4 ก้อนเป็นแบตเตอรี่ รูปที่2ครับแสดงด้านหน้าของเครื่องนับก้าวจะประกอบไปด้วย 7 Segment 4 หลัก สวิตช์เข้าโหมดนาฬิกาและตั้งค่าจำนวนก้าว สวิตช์ตั้งค่าจำนวนก้าวและตั้งค่าชั่วโมง สวิตช์เคลียร์และตั้งค่านาที LED แสดงจำนวนก้าว LED เตือนแบตเตอรี่ต่ำ และสวิตช์ Sleep Mode รูปที่ 3 แสดงด้านข้างของเครื่องนับก้าวประกอบไปด้วยสวิตช์เปิดปิดเครื่อง รูปที่ 4 แสดงด้านหลังของเครื่องนับก้าวจะมีหูเข็มขัดเพื่อง่ายต่อการพกพา รูปที่ 5 แสดงเมื่อเข้าโหมดนาฬิกา สามารถตั้งค่าชั่วโมงที่สวิตช์ชั่วโมงและตั้งค่านาทีที่สวิตช์นาที รูปที่ 6 แสดงเมื่ออยู่ในโหมดวิ่ง รูปที่ 7 แสดงเมื่อกดสวิตช์เซตเพื่อเข้าโหมดตั้งค่าจำนวนก้าวจะมี LED สีเขียวแสดงเมื่อเข้าสู่โหมด ให้ทำการกดสวิตช์ก้าวเพื่อกำหนดก้าวที่ต้องการจะวิ่ง และเคลียร์เมื่อกดสวิตช์เคลียร์ และกดสวิตช์เซตตัวเดิมเพื่อออกจากโหมด รูปที่ 8 เมื่อวิ่งได้ครบตามจำนวนจะมีเสียงเตือนเป็นจังหวะ เพื่อให้เคลียร์ค่า หรือถ้าต้องการจะวิ่งต่อก็ให้เพิ่มค่าจำนวนก้าวต่อไป รูปที่ 9 แสดงเมื่อเข้าโหมดสลิป รูปที่ 10 แสดงเมื่อแบตเตอรี่ต่ำ รูปที่ 11 แสดงเมื่อการติดตั้งใช้งาน รูปที่ 12 ลายทองแดง รูปที่ 13 การวางอุปกรณ์ รูปที่ 14 แสดงภายในกล่องของเครื่องนับก้าว รายการวัสดุและอุปกรณ์นะครับ 1. ตัวต้านทาน 220 โอห์ม 1 ตัว บัซเซอร์ 1 ตัว 3. ซ็อกเก็ต IC 28 ขา 1 ตัว 4. ซ็อกเก็ต IC 16 ขา 1 ตัว 5. 7 segment เบอร์ LTC 4727JR 1 ตัว 6. LED 3 มิลลิเมตรสีแดง 1 ตัว LED 3 มิลลิเมตรสีเขียว 1 ตัว 8. ซ็อกเก็ต IC LED 3 มิลลิเมตร 2 ตัว 9. สวิตช์กดติดปล่อยดับ 4 ตัว 10. สวิตช์เปิดปิด 1 ตัว 11. คอนเนคเตอร์ 2 พิน 8 ตัว 2 คอนเนคเตอร์ 8 พิน 2 ตัว 13. คอนเนคเตอร์ 4 พิน 2 ตัว 14. คาปาซิเตอร์ 0.01 ไมโครฟาราด 5 ตัว 15. คริสตัล 32.768 เมกะเฮิรตซ์ 1 ตัว 16. IC AT Mega 8 1 ตัว 17. IC CD 4543 1 ตัว 18. แผ่นปริ้น 1 แผ่น 19 สายแพร 1 ฟุต 1 เส้น 20. สวิตช์ปรอท 1 ตัว 21. กล่องอเนกประสงค์ขนาด 2.5 x 4 นิ้ว 1 กล่อง 22. หูเข็มขัด 1 ตัว 23 ลังถ่าน AAA 2 ก้อน 2 ตัว 24 แบตเตอรี่ AAA 4 ก้อน ผลการทดสอบนะครับ ครั้งที่ 1จำนวนก้าว 109 ผลการทดสอบวิ่งได้ 95 ก้าว ค่าความผิดพลาด 5% ครั้งที่ 2 209 ผลการทดสอบวิ่งได้189 ก้าว ค่าความผิดพลาด 5.5% ครั้งที่ 3 จำนวน 309 ผลการทดสอบวิ่งได้ 291 ก้าว ค่าความผิดพลาด 3% ครั้งที่ 4 วิ่ง 409 ผลการทดสอบวิ่งได้ 386 ก้าว ค่าความผิดพลาด 3.5% ครั้งที่ 5 509 ผลการทดสอบวิ่งได้ 489 ค่าความผิดพลาด 4% สรุปนะครับ จากผลการทดสอบจะเห็นได้ว่าเครื่องนับก้าวนี้สามารถนำไปใช้งานได้จริง จากการทดลองตั้งแต่ 109 ถึง 509 และแสดงเวลาได้ถูกต้องและแม่นยำ และสามารถตั้งค่าจำนวนก้าวตั้งแต่ 109 ถึง 9,909 โดยมีค่าความผิดพลาดเพียงเล็กน้อย แต่ก็ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดี อภิปรายนะครับ นายณัฐวุฒิ พรหมยอม วิจารณ์ว่าออกแบบได้สวยงาม และยังทำโครงงานสำเร็จลุล่วงไปได้ตามเป้าหมาย นายณัฐวุฒิ ทาบุญ และนายรุ่งโรจน์ บุญเรือง ได้แสดงความคิดเห็นว่า สวิตช์อยู่ใกล้กันเกินไป กิจกรรมประกาศนะครับ การจัดทำโครงงานชิ้นนี้ สามารถสำเร็จลุล่วงไปได้ตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ไปได้ด้วยดี จึงขอขอบคุณ อาจารย์กำธร เรือนฝายกาศเป็นอย่างสูงที่ให้ความรู้ในวิชาไมโครคอนโทรลเลอร์ และให้คำปรึกษาในการจัดทำโครงงานชิ้นนี้ ขอขอบคุณนายตนพงษ์ ธรรมพิระที่ให้คำปรึกษาในการเขียนโปรแกรม นายชลธิศ สิทธิราชที่เอื้อเฟื้ออุปกรณ์เครื่องมือในการจัดทำโครงงานชิ้นนี้ และขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการจัดทำโครงงานชิ้นนี้ด้วยครับ ประวัติผู้จัดทำนะครับ และสุดท้ายนะครับ ภาคผนวกนะครับ จะเป็นคำสั่งที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมของเครื่องนับก้าวนะครับ ครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณครับ